ความรักความผูกพัน แม้จะพูดไม่ได้ แต่รู้สึกได้ ปกติ หมาแมวคู่นี้เขาจะเล่นกันประจำ น้องหลงกับพี่โชค แต่วันนี้น้องหลงทำหมันครับผม ถึงแม้ทั้งสองจะไม่ได้เล่นกัน หยอกล้อกันเหมือนเช่นทุกวัน แต่ก็ยังมาให้กำลังใจกันครับผม นี่ขนาดเป็นหมาจรแมวจรนะครับ แล้วดูความรักที่เขามอบให้กันครับ ความรักที่รู้สึกได้แม้พูดไม่ได้ครับผม เป็นห่วงน้อง มาให้กำลังใจน้อง พอตอนนี้น้องทำหมันน้องเล่นไม่ได้ แล้วดูครับ ความรักที่เกิดขึ้นของทั้งสอง มันช่างสวยงามจริงครับผม จากหมาจรแมวจร พอมาเจอกัน กลายเป็นความรักที่ลงตัว ความรักที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ความรักที่ใสซื่อบริสุทธิ์ จากแมวจรจากภูเขา และหมาจรจากข้างถนน พอได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว กลายเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่ลงตัว ความรักต่างสายพันธุ์